มาชมไฮไลท์การแข่งขันนะครับศึกฟุตซอลไทยลีก 2024 นัดเปิดสนามครับ บลูเวฟชลบุรีเปิดบ้านเจอกับการท่าเรือ ASM ครึ่งแรกชลบุรีเคลียร์ก่อนครับ ตัวนี้ธนาตุลลุยขึ้นมาแล้วก็ยิงไป ชนท่อนแขนนะครับ ชนท่อนแขนจังหวะนี้ครับวัชระไลศรีแต่ว่าผู้ตัดสินเช็ค VS แล้วก็ไม่เป็นจุดโทษนะครับ แล้วจังหวะนี้ตัดบอลได้ยิงครับแต่ว่าไปติด อลงกรณ์จันทร์พรนะครับ ตัดบอลได้และยิงลูกนี้ติดธีรวัตร ลูกเตะมุมของบลูเวฟชลบุรีครับกฤษดาวงแก้วได้ยิง ติดเซฟคณิสรผู้พันก็ไปชนกับสุวุฒิเถื่อนกลางครับ มีปะทะกันเล็กน้อย ส่วนจังหวะนี้เกือบได้เหมือนกันครับการท่าเรือเจษฎาชูเดชตามซ้ำลูกเตะมุม ธีรวัตรก็ยังเซฟได้นะครับ เซฟ2ครั้งเลยครับ มากอสครับไปแย่งบอลมาได้แล้วยิงลูกนี้ก็บดเกินไปครับบอลออกหลัง ไปแย่งบอลมาจากอภิวัฒน์นะครับมากอสวินิซิอุส ส่วนนี้ลุยมาครับวัชระยิงไปติด แตะหลบ มาแล้วก็ยิง ยังติดเซฟครับ แล้วจังหวะของอลงกรณ์ปาดเข้าไปครับเจษฎาชูเดชครับ ยิงจ่อๆขึ้นนำ 1-0 ครับการท่าเรือ ASM นาที 16 นะครับออกนำไปก่อนครับทีมเยือน ประตูแรกของการท่าเรือในฤดูกาลนี้นะครับโดยเจษฎาชูเดช มากอสวินิซิอุสทำชิ่งกันแล้วก็จังหวะจะยิงครับไปติดธีรรัตน์ ทำชิ่งกับนาธานะครับ คู่หูบาซินครับ และอีกครั้งหนึ่งครับได้ยิงแต่ว่าธีรรัตน์ครับลงมาเป็นผู้รักษาประตูมือสองนะครับในเกมนี้ ยังช่วยเซฟเอาไว้ได้ลูกยิงไกลของมากอสครับ นาธานพยายามจะตามไปซ้ำครับแต่ว่าไม่ได้ ตัดกลับมาในครึ่งหลังครับ การท่าเรือโหมตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับจะเอาลูกสองก่อน นาธานได้ยิงจังหวะนี้ครับติดเซฟของธีรรัตน์ แล้วจังหวะของบลูเวฟชลบุรีครับกริดได้ลุยไปแต่ว่ายิงหักข้อลูกนี้ครับ ไม่ผ่านมือของคณิสรออกมาปิดมุมได้ดีครับคณิสรผู้พัน แล้วจังหวะของอิทธิชามาให้กับมาโกสวินิซิอุส แล้วอิทธิชาได้จบครับยิงข้ามคานไป จังหวะสวนมาเกือบได้ลูกที่2ครับการท่าเรือ แล้วจังหวะนี้พลาดนะครับ ณัฐพงษ์หยิบเรบเก็บบอลได้แล้วก็ยิงไกลเลยครับเข้าประตูไปครับเป็นประตูที่2ครับ นาที28โอ้จังหวะธีรรัตน์เนี่ยขึ้นเกมมาเองเลยครับในแดนของการท่าเรือแล้วพยายามจะจ่ายบอล ให้พีรพัฒน์ครับแล้วจังหวะสุดท้ายนี่บอลไปเข้ามือของ ณัฐพงษ์ครับยิงสวนมาเลยครับประตูโล่งๆและยิงแม่นด้วยครับเป็นประตู 2-0 แหมไม่ได้ลูกตีเสมอแล้วมาโดนลูก2ครับบลูเวฟชลบุรี สะใจเลยครับแฟนๆการท่าเรือ ผู้รักษาประตูนะครับณัฐพงษ์ทำประตูที่2ให้กับทีมเยือน ชลบุรีพยายามจะเร่งเกมเอาประตูตีไข่แตกให้ได้ครับจังหวะนี้ปานัท ยิงแล้วก็ไปชนสุภวุฒิครับบอลชนคานกระเด้งมาโดนศีรษะแล้วก็ไปชนเสาไม่เข้าประตูครับ แหมเจ้าตัวเซ็งเลยครับสุภวุฒิวันนี้เป็นวันเกิดด้วยนะครับ14 กรกฎาคม และจังหวะนี้ครับ power play นาทีที่35ครับตีไข่แตกได้สำเร็จครับพีรพัฒน์แก้ววิไล ชาร์จเข้าไปครับลูกเปิดของสุภวุฒิเถื่อนกลาง เริ่มมีหวังขึ้นมานะครับเล่น power play ครั้งแรกแล้วก็ได้ประตูตีไข่แตกครับ แฟนๆได้เฮครับ มีเวลาเหลือ5นาทีครับให้กับการให้กับบลูเวฟชลบุรี